สวัสดีค่ะ คุณชาวราศีสิงห์คะฟ้าใช้ไพ่นะคะ พลังงานไพ่นะคะ พลังงานไพ่ยิปซีทำนายดวงความรักนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน สอง เดือน สาม สี่ ห้า เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านตรงกับสถานะใดท่านก็รับชมให้ตรงกับสถานะนั้นของท่านได้นะคะ หรือบางท่านอาจหรือบางท่านอาจจะมีรายสถานะท่านก็รับชมรับฟังได้เช่นกันนะคะ ก็ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายดวงความรักนะคะ ของคุณชาวราศีสิงห์ฟ้าจะขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกครั้งขอให้ผลการทำนายเนี่ยได้ออกมาใกล้เคียงแล้วก็ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ ฟ้าทำนายให้เดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานดวงความรักคนโสดราศีสิงห์เดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจน คุณชาวราศีสิงห์เดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักคนมีคู่มีครอบครัวคุณชาวราศีสิงห์เดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด ขอพลังงานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทิศทางพลังงานคุณชาวโสดราศีสิงห์นะคะ ฟ้าก็จะอ่านภาพรวมเลยนะคะ ว่าพอมีพลังงานหลายพลังงานคุณชาวโสดนะฟ้าก็ต้องดูภาพรวมเลยทีเดียวนะคะ ว่ามีอารมณ์พลังงานในรูปแบบใดบ้างนะคะ ช่วงนี้จะมีใครเข้ามาอ้อยมาจีบเสน่ห์ดีฮอตไหมคะลองมาเช็คกันดูนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ขอโทษค่ะ คุณได้พลังงานนะคะ The Fool นะคะ คุณได้พลังงานเอ่อ Five of Pentacles นะคะ คุณได้พลังงาน Justice นะคะ เป็นพลังงานที่ในช่วงนี้นะคะ มีพลังงานชาวโสดบางกลุ่มนะคะ ก็เหมือนกับสวยโสดหล่อนะ ใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีแบบมั่นอกมั่นใจนะคะ แล้วก็หลายท่านนี่ก็แบบเหมือนกับว่าโฟกัสที่งานที่เงินที่ตนเองนะคะ ก็ถึงทำให้ช่วงนี้บุคลิกภาพดูดีดูเด่นนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาเป็นที่สนใจอ่ะเป็นที่น่าสนใจต้องตาต้องใจต่อเพศตรงข้ามกับคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้คุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่กับเพศเอานะคะนะ ก็ลองดูนะคะ ช่วงนี้ก็เสน่ห์ดีนะคะ ก็บุคลิกภาพออร่าดีภายในดีสู่ภายนอกดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามานั่นเองนะคะ ที่พลังงานเห็นเด่นชัดเจนนะ คุณได้ Five of Pentacles ก็ Justice นะคะ เห็นบางกลุ่มบางพลังงานคุณชาวโสดนะ เหมือนกับว่า เอ่อเคยคบใครความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ตกลงเป็นจริงจังเป็นแฟนเนี่ยนะคบพูดคุยอยู่หรือคนคุยเก่าหรืออะไรสิ่งใดก็ตามแต่ก็ได้ที่เป็นเรื่องเก่าๆคนเดิมๆอ่ะที่เป็นความรักสัมพันธ์ครั้งเก่าครั้งก่อนนะคะ อาจจะอย่างที่ฟ้าบอกอ่ะอาจจะแค่คุยกันยังไม่ได้ตกลงหรืออาจจะเคยคบคุยกันเป็นแฟนตกลงเป็นแฟนแต่ไปต่อกันไม่ได้ก็ที่เห็นก็มีในกลุ่มนี้นะคะ ก็อาจจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันในช่วง เดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้ด้วยนะคะ ก็จะมีอารมณ์พลังงานแบบ justice แบบให้คิดตัดสินใจในช่วงนี้ว่าเอ๊ะจะกลับไปคุยต่อหรือว่า จะอย่างไรในช่วงนี้จะมีอารมณ์พลังงานที่เห็นนะคะในกลุ่มพลังงานบางส่วนของคุณชาวโสดนะว่าเออมีคนเก่ากลับมามามาง้ออ่ะมาขอคืนดีมาอยากบอกว่าเออแบบทักมาคุยแบบเออเรามาคุยมาคบกันเหมือนเดิมไหมนะอารมณ์พลังงานก็เลยแบบเออคิดก่อนไตร่ตรองก่อนช่วงนี้จะมีกลุ่มพลังงานชาวโสดเป็นในรูปแบบนี้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันเนอะคุณช่วงนี้เป็นยังไงนะเสน่ห์นะแล้วจะเจอคนที่ใช่ตรงใจไหมนะคุณชาวราศีสิงห์นะคุณได้พลัง Ace of Cups นะคะโหว้าวมากๆเลยนะคุณก็ได้พลัง The Magician นะคะ คุณจะ อ่ะช่องฟ้าชอบพูดเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรความรักความสัมพันธ์นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะก็สำหรับในกลุ่มพลังงานที่ฟ้าเห็นฟ้าให้ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดวงชะตาของความรักเนี่ยเปิดนะคะส่วนใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรความรักหลายๆท่านเปิดเนี่ยนะ ก็จะทำให้เจอใครสักคนที่ได้เข้ามาเริ่มต้นสานสัมพันธ์ในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าคุณจะพบผ่านเขาเธอคนนี้ทางใดก็ตามแต่จะเจอกันอาอาจจะเจอกันโดยบังเอิญนะหลายท่านในกลุ่มพลังงานอาจจะไปเจอแล้วแต่กิจวัตรประจำวันของคุณว่าคุณ ทำสิ่งใดนะบางคนอาจจะ โลกโซเชียลออนไลน์ก็สแกนกรรมให้ดีนะคะบางท่านก็อาจจะ ไปสัมมนาสังคมบ่อยบางท่านก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนอาจจะได้พบผ่านหรือในที่ทำงานก็เป็นได้นะคะก็เขาหรือเธอคนนี้เข้ามาคุณก็จะรู้ได้เองว่าเออเหมือนรักแรกพบนะคะจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครสักคนอย่างแน่นอนนะคะส่วนใน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพลังงานไพ่ The Magician ก็เปิดทางดวงชะตาฟ้าเปิดใน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะคะถ้าเจ้ากรรมนายเวรความรักไม่เปิดเนี่ยอาจจะเปิดคนที่อาจจะยังไม่ตรงใจเข้ามานั่นเองไม่ใช่ไม่มีเลยแต่ก็มีแต่อาจจะไม่ค่อยถูกใจนะคะเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังปัดแข้งปัดขาอยู่นั่นเองก็ลองดูว่าคุณอยู่ในกลุ่มไหนแต่ไม่ว่าจะกลุ่มใดก็ตามแต่ฟ้าขอให้คุณโชคดีได้เจอคนนี้นะคนที่ใช่ตรงใจแบบนี้เลยนะคะนะ อ่าพลังพลังงานที่เด่นชัดเจนนะคะ The Emperor นะคะเขาเธอคนนี้อาจจะ โอ้โหแบบอายุมากกว่าคุณเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยหรือว่า เอ่อเป็นคนต่างชาติต่างต่างศาสนาต่างภาษากับคุณก็ได้นะคะเอ่ออยู่ในระดับที่ไฮเออร์นิดนึงมีอำนาจมีบารมีสูงทำงานราชการได้ด้วยก็ได้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ฟ้าลืมบอกไปว่าเสน่ห์ของคุณนอกจากออร่าสู่ภายในสู่ภายนอกไม่ว่าคุณจะบุคลิกภาพแบบใดก็ตามแต่หล่อสวยหรือปานกลางหรือคุณคิดว่าคุณเอ่อยังไม่ได้สวยมากแต่บุคลิกออร่าไงคะภายในสู่ภายนอกจะดึงดูดและคำพูดคำเจรจาของคุณนั่นเองจะดึงดูด ผู้คนเข้ามามาอ้อยมาจีบคุณนั่นเองนะคะ พลังงานที่เด่นชัดเจนคุณได้พลังงาน Nine of Cups นะคะเข้าหรือเธอคนนี้นะคะก็อาจจะลักษณะแบบเป็นคนมั่นอกมั่นใจสูงนะชอบให้เข้าหานะคะก็ค่อนข้างเจ้าชู้กุ้มกลิ่มนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีคนเข้าหาเขาเยอะคนนี้เสน่ห์ดีเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีคนหลายลักษณะแบบนี้เข้ามาด้วยก็ลองดูนะคะขอให้โชคดีตรงใจทุกท่านค่ะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะมีทุกคลิปนะคะเป็นไกด์ไลน์ให้กับหนุ่มสาวชาวโสดราศีสิงห์ในเดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ดนี้จะมีรูปร่างสีผิวบุคลิกลักษณะนิสัยเพิ่มเติมนะคะแต่ละ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนในในในเรื่องที่ฟ้าดึงมาให้เนี่ยเป็น guideline ให้นะคะ ก็ลองดูอย่าไป take it serious นะคะ ถ้าตรงใจก็ลองดูเนอะ รูปร่างสีผิวฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Taurus นะคะ รูปร่างสองผิวสองสีนะคะ ออกน้ำผึ้งนิดนึงหุ่นดีมากเลยนะคะ คนนี้แบบว่าเออกลางหุ่นเพรียวหุ่นดีนะคะ รูปร่างผิวสองสีบางออกน้ำผึ้งนะคะ อันนี้จะตัวเล็กนิดนึงนะคะ <laughs> ถึงสันทัดด้วยลืมบอกไปนะคะ ขาวสูงอ่ะขาวสูงหุ่นดีอุ้ยช่วงนี้มีแต่คนหุ่นดีเข้ามาหาคุณชาวราศีสิงห์นะแค่ ชอบไหมคะก็ลองดูนะหุ่นดีทั้งนั้นเลยนะคะ ฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Love Tarot บุคลิกลักษณะนิสัยเพิ่มเติมนะคะ คุณได้พลังพลังงาน Knight of Wands นะคะเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นธาตุไฟก็ได้นะเมษสิงห์ธนูนะคะเดินทางบ่อยนะชอบงานปาร์ตี้สังสรรค์เป็นคนที่ไฟออนในทุกสิ่งเลยแม้กระทั่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาเธอคนนี้เป็นคนที่ชอบแบบว่าเข้าหาเลยนะคะแบบว่าถ้าเขาชอบใครเขาจะเข้าหาเองแต่ถ้าไปเข้าหาเขาอ่อนเขาจะเป็นคนค่อนข้างขี้เบื่อนิดนึงนะถ้าเข้าหาเขาก่อนนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนดูความสัมพันธ์เหมือนดูแบบให้ตรงใจกับเขานั่นเองนะคะแล้วก็มีเสน่ห์แรงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงมากนะคะบุคลิกภาพดูดีมากเลยอาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาคุณก็ได้เช่นกันเดินทางเจอกันก็ได้ในสายหน้าที่การงานก็ได้เช่นกันนะคะ ลักษณะเด่นชัดเจนนะที่คุณได้นะคะ Knight of Pentacles นะคะ เขาเธอคนนี้อาจจะทำงานด้านการเงินการบัญชีนะคะการเงินนี้ทุกรูปแบบเลยการบัญชีก็ได้เช่นกันแต่ถ้านอกเหนือจากอาชีพนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะฟ้าแค่ยกตัวอย่างมาสองอาชีพเนาะที่เด่นนะคะ บุคลิกลักษณะนิสัยใกล้เคียงในรูปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะก็คือเขาเขาเธอคนนี้ จะเป็นคนดูค่อนข้างจริงใจนะแต่งตัวดูดีนะแบบว่า ดูแบบดูไม่ล้าสมัยนะดูดีเนียบนะคะไม่ว่าบุคลิกภาพเขาจะ อ้วนผอมอะไรเงี้ยเขาจะดูจริงใจดูมั่นดูดูแล้วดูมั่นคงอะ อารมณ์แบบดูพูดน้อยไม่ได้พูดเยอะมากแต่จริงใจแล้วก็คนนี้ชอบความสัมพันธ์ที่แบบ ที่เป็นไปได้จริงๆนะคะความสัมพันธ์ที่แบบไม่ไม่มาเล่นๆนะถ้าเขาชอบเขาก็จะจีบเลยถ้าเขาเข้าหาคุณคุณจะรู้ได้เลยคนนี้เออเนาะเขาดูแบบดูมั่นคงนะดูแบบ stable นะดูแบบเออ นะค่อยๆเข้ามาอะไรเงี้ยแต่คนนี้ถ้าเขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะหายไปเหมือนกันนะคะเขาจะเงียบไปเลยนะคะ Nine of Pentacles นะคะ อ่าคุณได้มา The Strength นะคะ เออเขาเธอคนนี้เนี่ยนะดูมีอำนาจมีบารมีเนาะทำงานข้าราชการก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็แต่งตัวดูดีนะคะโอ้โหภูมิฐานนะคะ ทำงานเจ้าของกิจการหรืออยู่ฝ่ายบริหารก็ได้ด้วยเช่นกันอยู่ระดับไฮเออร์นิดหนึ่งนะคะ ก็ดูดีเสน่ห์ดีช่วงนี้เสน่ห์เรตติ้งเสน่ห์ฟ้าให้คุณชาวราศีสิงห์ไปเลยค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเสน่ห์ดีขอให้เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจนะคะ นะขอให้ถูกใจทุกพลังงานชาวโสดเลยค่ะ ค่ะสำหรับคุณชาวราศีสิงห์ที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูพลังงานของคุณกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน Wheel of Fortune นะคะ คุณได้พลังงาน Ten of Pentacles นะคะ คุณได้พลังงาน Ten of Cups โอ้โห ว้าวมากๆเลย นะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยเพิ่งเริ่มสานสัมพันธ์กันนะ เดือนสองเดือนเนาะ อ่าหลายๆท่านหลายพลังงานเนี่ยรู้จักกันในโลกของโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะ แล้วก็แบบเหมือนเหมือนเช็คแล้วอะว่าไม่ใช่สแกมเมอร์นะ แบบก็วิดีโอคอลแบบ เห็นซึ่งกันและกันบางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานเนี่ยก็เห็นถึงว่าเออให้ครอบครัวได้ได้รู้ว่าแบบวิดีโอคอลมาทางไกลใช่ไหมอันนี้ยกตัวอย่างทางไกลก่อนนะคะ อ่าวิดีโอคอลทางไกลกันมาก็ให้ได้พี่น้องครอบครัวเนี่ยทั้งสองฝ่ายได้เห็นว่าเออเนี่ยคุยอยู่กับใคร คนนี้นะคุยอยู่นะเนี่ยหน้าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอ่าบ้านเป็นอย่างนี้อ่าลักษณะอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้เลยนะคะแบบชัดเจนกันขนาดนี้เลย แต่ว่ายัง ยังพูดคุยขอโทษค่ะยังพูดคุยถึงว่าเดี๋ยวเราจะตกลงชัดเจนกันไหมในช่วงนี้ด้วยก็คือหลังจากที่มีความเข้าอกเข้าใจกันมากแล้ว คนเราเพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนถ้าถูกจริตถูกใจกันมากแล้วโสดด้วยกันทั้งคู่ก็มีโอกาสสูงมากๆที่หลายคู่หลายพลังงานฟ้าให้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีโอกาส จับมือตกลงชัดเจนเป็นแฟนกันนะคะในช่วงนี้ด้วยเพราะชอบและถูกจิตถูกใจกันมากเลยแบบว่าโอ้ เออเธอดีขนาดนี้แบบถูกใจแบบเหมือนรักแรกพบอารมณ์นะแบบนี้เลยแล้วก็แบบขอโทษค่ะต่างคนก็ต่างแบบแนะนำให้ครอบครัวได้รับรู้ในในช่วงที่ที่คบพูดคุยกันเนี่ยจึงทำให้รู้สึกแบบมั่นอกมั่นใจว่าเออต่างคนต่างโสดนะในเมื่อต่างคนต่างโสดนั้นเราก็ เราคบกันเป็นแฟนเลยไหมอ่ะมีพลังงานที่คิดในรูปแบบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มีความ เต็มใจนะคะที่ เอ่อรู้สึกดีที่ต่างคนต่างเปิดเผยความรู้สึกที่ดีต่อกันว่าเอ้ยเราโสดจริงนะคุณโสดจริงนะอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่ออยากจะสานสัมพันธ์ให้ชัดเจนเป็นแฟนกันไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ดูอีกนิดนึงเพราะว่าด้วยระยะทางมันไกล นะอาจจะอยู่ต่างประเทศ อ่าบางคนเนี่ยต่างจังหวัดต่างอำเภอแต่สำหรับท่านใดที่อยู่ใน area เดียวกันเนี่ยนะแบบว่าไม่ได้ไกลกันมากแล้วแบบได้ยังได้พบพันยังได้ปะปะพบเจอกันอยู่อยู่เป็นเนืองๆเนี่ยนะคะคุณก็มีโอกาสที่ตัดตัดสินใจตกลงคบกันเป็นแฟนกันในช่วงนี้ด้วยอยู่ในส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พลังงานดีมากๆเลยค่ะไม่อยากพูดเยอะเลยเจ็บคอนะคะคนเราเพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนถ้าถูกจริตถูกใจแล้วรู้แล้วว่าเอ้ยโสดด้วยกันทั้งคู่ checklist ขนาดนี้แล้วเปิดเผยครอบครัวได้รับรู้แล้วก็ไปต่อเลยค่ะไม่ต้องรออะไรเลยนะคะคนเรานะมีบุญวาสนาต่อกันก็ทำดีต่อกันไว้เนาะส่วนจะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งแล้วก็ด้วยคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ค่ะ ความรักสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีสิงห์คะสำหรับท่านที่คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนแล้วนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับท่านใดที่คาบเกี่ยวเนาะอีกไม่กี่วันเนี่ยนะคบกันมาเดือนสองเดือนใช่ไหมคะแล้วก็อีกไม่กี่วันจะเข้ามาสู่ สาม สี่ ห้า เดือนก็สามารถฟังได้เหมือนกัน แล้วก็สิ่งใดที่ใกล้เคียงเนี่ยก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะ คุณได้พลัง The World นะคะ คุณได้พลัง Nine of Pentacles นะคะ คุณได้พลังงาน Page of Wands นะคะ Page of Wands ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เป็น Queen of Cups นะคะ Queen of Cups ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น The Lovers นะคะ หลายคู่หลายพลังงานที่ฟ้าเห็นนะมีความไกลนะแชทเชิญวิดีโอคอลกันซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ มีการพูดคุยถึงความสัมพันธ์ว่า เออเรา อ่าเราไม่อยากเป็นโสดแล้ว เราอยากจะ เป็นแฟนเป็นคู่รักใช้ชีวิตคู่อ่ะแบบว่าเป็นใช้คำว่าแฟนอ่ะได้ไหมมีใครคนหนึ่งคิดแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เออเหมือนเป็นข่าวดีด้วยว่าคุณทั้งคู่ในเดือนเนี้ยคุณจะได้ เอ่อ จับมือชัดเจนเป็นแฟนกันหลายคู่มากๆเลยนะคะนะโอ้โหพลังงานดีตั้งแต่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนข้ามมา สาม สี่ ห้า เดือนก็ยังอารมณ์พลังงานยังขึ้นอยู่ยังยังมีความอยู่แบบ เอ่อพลังงานอะอบอวลไปด้วยว่า เออเราก็คบกันไหมนะเพราะว่าพลังงานที่ที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะเป็นแดนไกลอะที่ยังไม่ได้ตัดสินใจคบพูดคุยกัน ในช่วงนี้ เอ่อคุณจะตัดสินใจนะคะที่สำหรับแดนไกลก่อนนะแดนไกลนี่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอเนี่ยนะคุณจะได้เอ่อ plan วางแผน plan มาเจอกันนะคะแล้วก็พบพูดคุยถึงเรื่องความชัดเจนกันมากขึ้นด้วยนะคะ นะเพราะถูกจิตผูกใจกันมากนะคะหลายคู่หลายพลังงานที่เห็นนะคะไม่ได้ทุกพลังงานนะคะทุกไม่ได้ทุกพลังทุกคู่นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะบางกลุ่มบางงานที่ฟ้าเห็นคือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วด้วยจึงทำให้คิดถึงคะนึงหานะคะ อ่าหลายคู่เนี่ยก็เออมีใครคนใดคนหนึ่งในพลังงานกลุ่มนี้นะคะบางกลุ่มที่ เอ่อผูกพันกับ คุณแม่นะคะก็ อาจจะต้องบอกคุณแม่ว่าเออเนี่ยเราอยากจะ เป็นแฟนกับคนนี้จะมาแนะนำให้รู้จักนะคะสำหรับท่านที่ท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดเผยให้ครอบครัวได้รับรู้นะคะในช่วงนี้ก็จะนึกถึงคุณแม่นะคะแล้วก็เออจะบอกแม่ว่าเออแม่คะแม่คะแม่ครับเออเราคบกับอยู่กับคนนี้นะเราแบบชอบกันมากเลยจะ พามาให้ดูพามาเจอกันนะอยากจะเป็นจับมือแบบว่าเออจะเป็นแฟนกันจะคบหาดูใจเป็นแฟนกันนะถึงขั้นนี้เลยนะคะ หลายคู่หลายพลังงานฟ้าบอกเลยโอ้โหนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งเนี่ยไม่ไม่มีส่วนน้อยส่วนเสียส่วนมากฟ้าให้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มที่แบบ เอ่อคบกัน สาม สี่ ห้า เดือนเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่ตัดสินใจพบพูดคุยเป็นแฟนกันสูงมากๆเลยนะ อ่ะเผื่อไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกลุ่มที่ยังต้องดูก่อนนะ แต่ที่เห็นยังเยอะมากๆนะสำหรับพลังงานที่เข้ามารับชมรับฟังนะ สาม สี่ ห้า เดือนเนี่ย คุณตัดสินใจเป็นแฟนกันนะหลายคู่หลายพลังงานมากๆเลย นะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะคะ คุณจะ plan มาเจอกันนัดมาเจอกันแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ไกลกันมากก็จะได้เจอพบพูดคุยนั่นเองนะคะ พลังงานดีมากๆเลยคาบเกี่ยวมาตั้งแต่เริ่มเดือนสองเดือนแล้วมาถึง สาม สี่ ห้า เดือนก็ยังพลังงานที่ดีอยู่นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคู่ทุกพลังงานนะคะ รักษาระดับเลเวลความรักความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้ ไปให้ดีจนกว่าถึงวันหนึ่งนะคะ ที่ อาจจะได้แบบเกี่ยวก้อยคล้องคล้องอะไรนะไปสู่การแต่งงานก็มีนะคะ ก็อันนี้ฟ้าขออวยพรไว้ล่วงหน้าก็ขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งของแต่ละคู่แต่พลังงานแต่ท่านด้วยเนาะแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งของแต่ละคู่แต่ละท่านว่าจะได้จะได้คบกันนานมากน้อยเพียงใดถ้าทำบุญกันมามากนะก็จะคบกันจนยืดยาวไปถึงวาระนั้นเลยก็ได้นะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ ทำบุญทำกรรมร่วมกันมาเพียงใดก็อาจจะแบบเออทำไมฉันปีสองปีอันนี้ก็อยู่ที่คุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ ก็ขอมีความสุขทุกคู่ทุกพลังทุกความสัมพันธ์ให้สมหวังทุกพลังงานความรักความสัมพันธ์เลยค่ะ ค่าพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คุณชาวราศีสิงห์ที่คบกัน หกเจ็ด เดือนจะปีนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันเลยนะคะ ก็สำหรับ ท่านใดที่ คบดูใจกันมา สาม สี่ ห้า เดือนแล้วอีกไม่กี่วันคาบเกี่ยวจะเข้าสู่ หกเจ็ด เดือนจะปีคุณก็สามารถรับชม รับฟังในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะคะ คุณได้พลัง Judgment นะคะ คุณได้พลัง Four of Wands นะคะ คุณได้พลัง The Hierophant ว้าวมากๆเลยค่ะโอ้โห หลายคู่หลายพลังงานนะโหตั้งแต่เริ่มต้นเดือนสองเดือน สาม สี่ ห้า เดือนจนถึง หก เจ็ด เดือนจะปีโหพลังงานโห ออคุณชาวราศีสิงห์สามช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ดีมากๆจริงๆยังไม่เห็นพลังงานที่ที่ไม่ดีเลยนะคะ อ่ะฟ้าบอกเลยนะคะสำหรับหลายคู่หลายพลังงานหลายท่านเนี่ยนะ เอ่อตัดสินใจมั่นหมายกันก็มีนะคะบางท่านนี่ก็ตกลง เอ่อพูดคุยถึงเรื่องการแต่งงานด้วยก็มีนะคะบางท่านบางเกณฑ์สตาร์บางพลังงานก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือว่าขอให้เขาเธอคนนี้ถ้าเป็นคู่กันจริงขออย่าให้ติดขัดปัญหาใดเลยขอให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยราบรื่นนะได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแบบราบรื่นเลยลองดูว่าเออเป็นตัวคุณไหมที่ไปขอพรหรือคู่ของคุณเขานั้นบอกคุณสื่อคือแบบสื่อมาว่าเอ้ยเราไปทำบุญไปไหว้เออไปอะไรเนี่ยตามศาสนาของของคุณแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่คู่ทุกพลังงานนะคะนะต้องอ่าต้องบอกก่อนนะคะ อ่าก็ สำหรับบางท่านนะคะอาจจะบางคู่อาจจะส่งพลังงานมาคุณก็ลองดูว่าเป็นตัวคุณที่ขอพรหรือคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นนะคะก็ที่เห็นเด่นชัดนะคะฟ้าให้ไปเลยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่วางแผน มั่นหมายแต่งงานนะคะใช้ชีวิตคู่อยู่กันก็มีแล้วก็ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็พูดคุยถึง เอ่อเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าเออว่างตรงกันในช่วงใดแล้วก็ดูอีกสักระยะหนึ่งไหมแล้วค่อยเอ่อพูดถึงเรื่องมั่นหมายแต่งงานกันนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆใน ด้วยกันในช่วงเดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ดนี้หลายคู่หลายพลังงานที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะก็ลองดูนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับคู่ทุกรายทุกความสัมพันธ์ทุกท่านท่านก็ลองดูว่าอยู่ในส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะคะไม่เป็นอุปสรรคต่อคุณทั้งคู่เลยที่ฟ้าเห็นพลังงานนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นนะคะว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงเดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะขอโทษค่ะ เขาได้พลังงาน The Strength นะคะเขาได้พลังงาน The Empress นะคะ เขาได้พลังงาน The Devil นะคะ อ่ะ The Devil ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เป็น Death นะคะ Death ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น The Star นะคะเป็นพลังงานที่เขามองคุณชาวราศีสิงห์นะแบบโหดูแบบมีเสน่ห์ต่อเขาสูงมากนะคะเอ่อเหมือนเอาหัวใจกุมหัวใจของเขาในอยู่หมัดเลยนะคะก็หลายคู่หลายพลังงานที่บอกนะคะว่าเออไฟไม่ได้บอก <laughs> ก็บางกลุ่มบางพลังงานที่เห็นก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางร่างกายกันแล้วด้วยบางท่านก็อยู่แดนไกลกันมากจึงอยู่แดนไกลก็บอกเราไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะเดทเนี่ยนะคะเขาก็อยากตัดจบนะตัดจบกับพนักงานความรักสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือต่างๆหรือบางท่านบางเกณฑ์บางพลังงานเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณว่าเขามีคนคุยอยู่เขาก็จะบอกแล้วเขาก็จะตัดช้อยทุกช้อยไปเลยนะคะแล้วก็เขาก็บอกเลยว่าเนี่ยเขาจะ เออมีคุณคนเดียวนะเราเป็นแฟนกันนะคือเขามองคุณชาวราศีสิงห์ว่าแบบ เออพลังงานเมื่อสักครู่ที่ฟ้าอ่านเนี่ยเนี่ยภาพรวมเนี่ยก็คือคุณทั้งคู่ที่คิดจะเป็นแฟนกันตกลงวางแผนนั่นเองส่วนแดนไกลที่ฟ้าบอกไปเมื่อข้างต้นอ่ะก็อาจจะต้องรออีกสักนิดนึงก่อนแต่ท่านใดที่ไม่ได้ไกลกันมากก็มีโอกาสพูดเรื่องมั่นหมายแต่งงานกันในช่วงนี้นะคะแล้วก็พลังงานเขาที่มองก็คือเขาคิดถึงคนึงหาและหลงเสน่ห์ในตัวคุณชาวราศีสิงห์มากสำหรับท่านใดที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะนะเขาคิดถึงในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะมีเสน่ห์แรงดูดเขาสูงมากเลยไม่อยากจะปล่อยคุณไปเพราะอยากจะ เนี่ย The Empress ด้วยขึ้นคู่กันเลยนะ The Empress กับ The Strength เขาอยากให้คุณเนี่ย มาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกเขาเขาคิดนะคะแล้วเขาก็อยากให้ความรักความความสัมพันธ์ครั้งนี้สมหวังเหมือน The Star นั่นเองนะคะเขาจะตัดจบกับทุกช้อยเลยถ้าเขามีนะคะเขาก็จะ อยากจะอยู่กับคุณเท่านั้นเองนะ และคุณล่ะคะ ขอให้คุณนะคะ ทั้งคู่มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์มากๆ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ถ้าเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกค่ะ ขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ความรักคนมีคู่มีครอบครัวคุณชาวราศีสิงห์คะในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ฟ้าจะพูดทุกครั้งนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลัง The Devil นะคะ คุณได้พลัง Queen of Swords นะคะ คุณได้พลัง Five of Wands นะคะ คุณได้พลัง Nine of Swords นะคะ คุณได้พลัง Page of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานที่ช่วงนี้หลายคู่หลายพลังงานนะคะ พลังงานไพ่แนะนำเลยนะ ช่วงนี้คุณจะอึมครึมมากเลยนะคะ พูดซ้ายไปขวานะ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ผิดหูผิดอะไรกันไปหมด จึงทำให้บางครั้งเนี่ยเครียดปวดหัวกับเรื่องในคู่ในครอบครัวนะคะ ทำให้แบบเอ่อนอนไม่หลับก็มีหลายคู่หลายพลังงานหลายท่านเลย ลองสังเกตว่าเป็นตัวคุณไหมที่แบบคู่ของคุณเขาแบบเอ่อพูดอะไรก็ไม่เข้าใจคุณทำให้คุณเครียดเป็นทุกข์แล้วก็เอ่อเหมือนปวดหัวแบบไหนได้เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยยังมามีปัญหากับคนในครอบครัวอีกหรือ เป็นคู่ของคุณเข้าถึงคนนั้นได้ที่ความรู้สึกแบบนี้ส่งพลังงานให้คุณนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานที่ไวเวอร์ซ่ากลับกันได้คุณลองดูนะคะ เพราะมีใครคนใดคนหนึ่งไม่ยอมนะคะเนี่ยถือดาบเนี่ย Queen of Swords เป็นตัวคุณไหมหรือคู่ของคุณที่แบบว่าเออแบบแข็งแข็งอะช่วงนี้แข็งแข็งไม่ยอมไม่ยอมให้เธอหรอกเออพูดอะไรก็แบบอ่ะชนเลยไฟเลยอ่ะไม่ไม่มีเหตุผลและอารมณ์เลยอารมณ์เงี้ยนะจึงทำให้บางครั้งก็เจรจากันแบบโอ้โห ไม่ราบรื่นนั่นเองในช่วงนี้อารมณ์อึมครึมนะบอกเลยนะคะคุณได้พลัง The Devil หลายคู่หลายพลังงานและความสัมพันธ์ที่เห็นอาจจะมีเรื่องปัญหาของ เอ่อไปรู้ว่าแบบ อ่าไปมีใครอีกคนหรือเปล่าทำให้ ทะเลาะกันในช่วงนี้นะคะแต่ถึงกันนั้นทั้งหมดทั้งมวลพลังงานไพ่นี้จะคลี่คลายไปในที่สุดอาจจะเป็นไปได้ว่าหลายคู่หลายพลังงานที่เขารับชมรับฟังคลิปฟ้าเนี่ย พอฟังแล้วอาจจะไปปรับใช้ได้เลยพลังงานไพ่เนี่ยนะคะเป็น guideline คำว่า guideline เนี่ยแล้วก็คำว่าอย่าให้ไพ่ดูเราเนี่ยหมายความว่าพอดูปุ๊บเราก็เฮ้ยเออใกล้เคียงเลยใช่เลยอะเราก็ปรับใช้ถ้าคู่ของเราเนี่ยเออจริงๆเขาก็คุยกันได้นะให้อภัยกันได้ใจเย็นๆกันได้เราก็เออไปปรับเลยไปปรับให้แบบไม่ต้องมาอึมครึมขนาดนี้ตลอดทั้งเดือน นะคะพลังงานไพ่เนี่ย Page of Pentacles นะคะคุณจะมีโชคดีในคู่ในครอบครัวนะคะในเรื่องของการเงินนะคะเป็นโชคลาภเพียงเล็กน้อยไม่ได้มากแต่ก็จะเป็นโชคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคดีจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อคุณเคลียร์ปัญหาพลังงานลบๆนี้ออกไปก่อนนะคะพลังงานอึมครึมนี้ออกไปก่อนนะคะนะพลังงานไพ่ก็ติ่งเล็กน้อยแล้วก็แนะนำให้แล้วอย่าให้ไพ่ดูเราถ้าใครเข้ามารับชมรับฟังและอารมณ์ใกล้เคียงแบบนี้ปรับสมดุลพลังงานเลยค่ะ ถ้าเป็นตัวคุณทำให้แฟนคุณคิดในรูปแบบที่ว่าเอ๊ะเราไปทำให้เขาไม่ไว้ใจหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยจึงทำให้ทะเลาะกันไม่ว่าเรื่องใดสิ่งใดก็ตามแต่ทำให้เป็นปัญหาทะเลาะกันคุณก็ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยพูดค่อยเจรจาด้วยเหตุผลหันหน้าเข้าคุยกันเพื่อที่ว่าโชคลาภสิ่งดีๆจะได้เข้ามานะคะ คู่ครอบครัวนะคะ คุณถ้าชีวิตคู่ครอบครัวดีก็จะดีไปด้วยกันปัญหาเพียงเล็กน้อยเข้ามาก็จะแก้ปัญหาออกจริงไหมคะ โชคลาภต่างๆก็จะเข้ามา แต่ถ้าปัญหาอึมครึมเครียดเป็นทุกข์ ปัญหาเพียงเล็กน้อยเข้ามาก็แก้ไขไม่ออกจริงไหมล่ะคะ แล้วก็โชคลาภที่ฟ้าบอกไปเนี่ยก็จะไม่เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นใครเข้ารับชมรับฟังแล้วใกล้เคียงแบบนี้เออแบบกำลังเปิดศึกกันอยู่เลยแบบนอยกันอยู่เลยก็ปรับสมดุลพลังงานนะครับคำว่าปรับสมดุลพลังงานก็คือ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ หรือว่าถ้าร้อนก็อ่ะไปหาอะไรทำก่อนทำให้เย็นก่อนแล้วค่อยเข้าหันหน้าเข้าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ นะ ก็ ฟ้าทำนายให้แล้วไม่อยากให้พลังงานอึมครึมนี้เกิดขึ้นไปตลอดทั้งเดือนอยากให้เป็นพลังงานที่ดีตลอดทั้งเดือนเพราะฉะนั้นคุณไปปรับใช้นะคะ ก็พลังงานไพ่ไม่ได้มีมีอะไรแย่เลยมีแค่ความไม่เข้าใจกันเท่านั้นเองก็ปรับดูแล้วก็มีโชคเพียงเล็กน้อยที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ทางด้านการเงินนั่นเองนะคะใครเออฟ้าลืมบอกไปใครที่รอข่าวข่าวด้านการเงินในคู่ในครอบครัวจะได้ข่าวดีช่วงนี้ด้วยนะคะ ขอมีความสุขในคู่ในครอบครัวค่ะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะ ทุกสถานะเลยสถานะโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ แล้วก็ท่านที่รับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดถึงแม้ว่าบางครั้งฟ้าอาจจะหายไปบ้างนะคะนะก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้นะคะ ก็ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกพลังงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในพลังงานช่วงห้วงอารมณ์ใดก็ตามแต่นะคะ ขอให้มีพลังงาน สุขภาพภายในดีสู่ภายนอกนะคะ ให้ดีให้สดชื่น มีความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจนะคะ ถ้าท่านใดที่เป็นทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะขอให้มีความสุขขอให้ทุกอย่างคลี่คลายในทางที่ดีเฮงๆปังๆรวยๆสุขภาพดีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับฟ้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ